この太陽は夜も輝いて夢を見る。そして急ぐ君の目に焼き付いて離れない。終わりなく続く歌、思いさえ超えてゆく。君の目に映るように胸の奥開けたまま。
เดี๋ยวก่อนสิอุโบะ
ฮะ
ขืนนายเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้พวกเราก็โดนหัวหน้าด่าเละนะสิ
อย่ามาห้ามฉันให้ยากเลยจนกว่าจะได้แก้แค้นในคนที่ใช้โซ่ ฉันไม่มีวันกลับไปเด็ดขาด
เพราะโดนมันฉีกหน้าอย่างนั้นใช่ไหม เพราะนายน่ะมันเลือดร้อนเกินไปอ่ะ
ว่าไงนะ
ขอทีเถอะนะอุโบะ แล้วนายอ่ะตั้งใจว่าจะหาเจ้าคนที่ใช้โซ่เจอได้ยังไงแต่เมืองยอร์กชินซิตี้ที่กว้างขนาดนี้
มันก็ เออ ฉันก็จะลองสืบหาดู
คนเดียวเหรอ
ชาช่วยทีนะ
เอาไงก็เอา เรายังไม่ได้ตกลงจะปล่อยให้อุโบะไปฉายเดียวหรอกนะในกรณีนี้ มีทางเดียวก็คือใช้ไอ้นี่ เสียงดวงหน่อยเป็นไง
ตอน การล้างแค้น การเอาคืน
ออกหัว เอาเถอะ ผู้นายสายเสริมพลังนี่เซนดีจริงๆเลย้
<laughs> เย
ฉันจะแจ้งหัวหน้าทราบเอง แต่ว่า นายต้องกลับมาก่อนเวลานัดรวมกันในวันพรุ่งนี้ รักษาเวลาด้วยกันแล้วกันนะ
คำพูดแบบนั้นกล้าพูดกับฉันเหรอ ฉันนี่แหละคือคนที่ตรงเวลาที่สุดในแก๊งแมงมุม ขอยืมรถหน่อยนะชาเดี๋ยวนายช่วยขับให้ที
อุบะ ถ้าไม่ได้กินเบียร์เดี๋ยวปลิงจะฟักเป็นตัวนะ
เออแย่แล้วจริงด้วยสิก็จะไปแวะกินเบียร์ที่ไหนก่อนแล้ว
เอาละ รีบไปกันได้แล้ว
ไม่ได้เรื่องโทรมือถือไม่ติดเลยอะ
มันก็แหงอยู่แล้วหัวหน้าน่ะจะรอดมือได้ยังไงใครจะไปสู้ไอ้ปีศาจยักษ์ตัวนั้นได้เล่า เสียงของมันยังติดหูฉันอยู่เลยตอนที่มันตะโกนว่าไอ้คนใช้โซ่มันอยู่ไหน ตอนที่มันเดินขึ้นมาบันไดข้างบนน่ะ ฉันเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดแล้ว ถ้าขืนมัวช้าสัก30 วิแล้วก็ป่านนี้ฉันคงจะ
เฮ้ย แล้วพวกเราจะทำไงกันต่อไป
ยังไงก็ควรแจ้งให้บอสทราบก่อนนะ
แต่บอสก็เป็นแค่เด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดานะ
อ๋อยังมีอีกคนหนึ่งเป็นผู้ว่าจ้างตัวจริงอะ ไรนอสทรัสพ่อของเด็กคนนั้นไง เขานั่นแหละที่เป็นคนออกคำสั่งทุกอย่างเขาติดต่อผ่านทั้งหัวหน้านอกจากหัวหน้าคนเดียวแล้วก็ไม่มีใครรู้เบอร์ติดต่อของเขาหรอก
หรือว่าเราจะไปหามือถือของหัวหน้า
ฉันว่าบอสต้องรู้แน่เลย
นั่นน่ะสินะ
งั้นยังไงก็คงต้องแจ้งให้บอสทราบ บอส บอส
เอ้ย กี่โมงแล้วอะ
ตี 2แล้วครับ
เอ๊ะ งั้นการประมูลล่ะ
ยกเลิกไปแล้วครับ
อ้าวทำไมถึงยกเลิกอะ
มีกลุ่มโจรบุกปล้นที่สถานประมูล เลยทำให้เวเซ่อีวาเลนคอฟและก็โทจิโน่ตายในหน้าที่ครับ
ติดต่อหัวหน้าก็ไม่ได้ด้วยครับสงสัยว่าเขาคงจะ
ฮะถ้างั้นแล้วมัมมี่ล่ะ
ฮะ
โดนพวกโจรปล้นเอาไปแล้วงั้นเหรอ ฉันอุตส่าห์อยากได้แทบตายแน่
ไม่ต้องห่วงนะครับสมบัติประมูลถูกทางสมาคมเคลื่อนย้ายไปอยู่ในที่ปลอดภัย
โธ่เอ้ยอย่างนั้นหรอกเหรอเฮ้ยเขายังชั่วหน่อยแล้วเขาจะเปิดประมูลอีกเมื่อไหร่ล่ะ
ยังไม่มีกำหนดแจ้งให้ทราบครับ
เอ๊ะทำไมอ่ะ
ยังไงตอนนี้พวกเรายังไม่สามารถทำอะไรได้ โปรดสั่งการมาเลยครับ
ฉันเองก็ไม่รู้เรื่องพวกนี้แล้วนะ โทรไปถามพ่อสิเบอร์อยู่ในนี้แหละ
สุคุวระนายโทรไปหาท่านสิ
เฮ้ยทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะ
ก็นายเป็นคนเก่าแก่ที่สุดในจำนวนพวกเราไง
ไอ้นั่นมันก็จริงหรอกแต่ไม่ได้หรอกฉันไม่เหมาะที่จะเป็นหัวหน้าใครหรอก อีกอย่างเป็นหัวหน้าต้องคอยดูแลนางเด็กบ้านั่นด้วยน่ะเหรอฉันไม่เอาด้วยหรอก
ยังไงก็เถอะตอนนี้เราจำเป็นต้องมีหัวหน้าเรามาลงคะแนนเสียงกันเถอะเพื่อความยุติธรรม จะขอเสนอคุราปิก้า เขาเป็นคนที่จับเจ้าโจรนั่นได้และก็ตัดสินใจได้เฉียบขาดดี ฉันว่าเขาน่ะ มีความรับผิดชอบสูงที่สุดเลยล่ะ
ฉันเองก็เห็นด้วยฉันขอเลือกอีกหนึ่งเสียง
ฉันก็เลือกด้วยอีกคนนึงช่วยทีนะ
ตกลงเป็นเอกฉันท์นะ
ตกลง ยังไงฉันโทรไปในฐานะตัวแทน ยังไงก็รอให้คุณไรนอตทรัสเป็นคนตัดสินใจอีกทีก็แล้วกัน จู่ๆจะให้ผมโทรไปมันก็ยังไงยังไงอยู่ก่อนอื่นบอสช่วยเกริ่นนำให้หน่อยสิครับ
ได้ อ่ะพ่อเหรอคะเนออนนะคะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ งานประมูลโดนปล้นค่ะพ่อ คุณดันซันเน่ก็คงจะตายไปแล้วด้วยอ่ะ
ไม่น่าเชื่อเลย ว่าโอกาสที่รอ
หนูจะให้คุยกับคนที่มาเป็นตัวแทนเขานะคะ
มันจะมาถึงได้เร็วขนาดนี้
อ่ะ
ฮะ ฮัลโหล
นี่เรื่องจริงเหรอที่ว่านอสเน่ถูกฆ่าตาย
ครับ
หมอนั่นมีเนื้อที่แข็งแกร่ง สมัยก่อนโดนยิงเป็น10 นัดไม่เป็นไรเลยไม่น่าเชื่อจะพลาดง่ายๆแบบนี้
พวกนั้นเป็นพวกเงามายาครับ
ฮะ พวกแมงมุมนั่นเหรอ
ผมชื่อกุราปิก้าเป็นตัวแทนของทุกคนนะครับ จะให้พวกเราทำอะไรต่อได้โปรดสั่งการมาได้เลย
ก่อนอื่นฉันขอถามความเห็นนายในฐานะตัวแทน
ผมว่าควรรีบนำตัวคุณหนูออกไปจากเมืองยอร์กชินซิตี้โดยเร็วที่สุดเลยนะครับ ถ้าหากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นพวกเราอาจจะปกป้องคุณหนูได้ไม่เต็มที่นะครับ
ฉันเองก็เห็นด้วยกับความคิดของนายนะแต่ลูกฉันน่ะเขาจะว่าอย่างไงฉันอยากจะให้ความสำคัญกับความเห็นของเขาด้วยนะ
ควรนึกถึงความปลอดภัยของคุณหนูก่อนนะครับ
พรุ่งนี้ตอนค่ำๆฉันจะไปถึงที่นั่นและฉันจะพูดกับเนออนให้เอง นายน่ะชื่อคุราปิก้าอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
ฉันขอแต่งตั้งให้นายรับหน้าที่ต่อจากดันโซเน่
ครับ
นี่คือคำสั่งแรก ห้ามคลาดสายตาจากนายออนจนกว่าฉันจะไปถึง
ครับ คุณพ่อคุณหนูจะมาถึงที่นี่พรุ่งนี้ตอนเย็นครับ
อ้าวชัยโย จะอ้อนให้ซื้อชุดให้เยอะๆเลยอ่ะ
อุ้ย นิสัยลูกเศรษฐี
ขอให้คุณหนูรออยู่ในห้องนี้จนกว่าคุณพ่อจะมารับนะครับ
ฮะอุตส่าห์ตั้งใจจะไปคาสิโนซะหน่อย
เมื่อกี้ท่านนอสทรัสแต่งตั้งให้ฉันรับช่วงเป็นหัวหน้าอย่างเป็นทางการแล้ว ในเมื่อฉันรับงานนี้แล้วฉันก็ตั้งใจจะรับผิดชอบเต็มความสามารถขอให้ทุกคนร่วมมือช่วยกันอีกแรงขอฝากตัวด้วยนะ ฉันมีอะไรต้องเช็คสักหน่อยหนึ่งขอตัวก่อน ซึกวาระ คุ้มกันบอสด้วยคุ้มกันให้ดีกว่าที่เคยทำมาล่ะ
มาหาฉันเหรอ
นี่มาเล่นไพ่กันเถอะเล่นอีแก่กินน้ำอ่ะเอาหรือว่าจะเล่นป๊อกเด้งดี
เอาแล้วไง
ฮะเจอแล้ว ตึกที่พวกมันจับอุบกขังเอาไว้อะเป็นโรงงานที่มีชื่อว่าโปริโอ เป็นหนึ่งในธุรกิจของตระกูลนอสทาร์
และรู้หรือเปล่าว่าพวกมันจะมีสถานที่อื่นที่อยู่ใกล้ๆเมืองยอร์กชินอีกหรือเปล่า
แน่นอน ตอนนี้ฉันกำลังเช็ครายชื่อโรงแรมที่มีชื่อพวกมันจองห้องเอาไว้อะ
ครับ reception ครับ
ผมอยากจะตรวจสอบชื่อของผู้ที่จองห้องนี้นะครับ
ถ้าเข้าไปในเว็บไซต์ของฮันเตอร์ก็จะตรวจหาข้อมูลอะไรก็ได้ขอให้มีเงินเถอะ นายน่าจะมีไว้บ้างนะใบอนุญาตฮันเตอร์น่ะ
ฉันนี่ไม่เหมือนนายหรอกนะ ฉันถือคติไม่พกเงิน อยากได้แล้วก็ปล้นเอา
นี่แหละแบบอย่างของโจรจริงๆเลย มา นอกจากตึกนี้แก๊งยังมีที่อีก2แห่งนะ แล้วก็มีโรงแรมที่คนในแก๊งพักอยู่อีก2แห่งด้วย เดี๋ยวนายบุกไปดูทีละแห่งก็แล้วกันนะยังไงก็จะหาเจ้าคนใช้โซ่คนนั้นได้เจอในวันนี้ อ่ะแผนที่รีบไปจัดการซะเถอะทางนี้เดี๋ยวฉันจัดการเก็บกวาดเองก็แล้วกันอ่ะ
Thank you จะไม่ลืมพระคุณนี้เลยจุ๊บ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 
ยุ้ยโถ่ยโสโครกจริงๆเลยความรักไม่ต้องหรอกขอแค่เงินก็พอแล้วอะ
ก็บอกแล้วไงฉันถือคติว่าไม่ใช้เงินเนอะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ยื้อโอ้ยอ่อน เฮ้ย เฮลบอ
ว่าไง
นั่นมันเขตหวงห้ามนะ
เหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย คนใช้โซ่คนนั้น มันไม่มีทางหนีรอดแน่ ฉันจะขยี้มันให้แหลกคามือ
ดูนี่ซะก่อนสิ
นี่มันอะไรเหรอ
เว็บไซต์ข้อมูลสำหรับฮันเตอร์มืออาชีพไงล่ะ
อสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดของตระกูลนอสทรัสถูก list รายชื่อไว้ในนี้ด้วย
หา ว่าไงนะ
แน่นอน รายชื่อของทุกคนที่อยู่ในแก๊งอายุและภาพถ่ายก็ถูกบันทึกเอาไว้แล้ว ดีที่พวกเราเพิ่งเข้ามาใหม่ก็เลยยังไม่มีนะ
หา
และห้องนี้ก็ถูกจองไว้ในชื่อของดาวโซเน่ และชื่อของดาวโซเน่ก็มีอยู่ใน list รายชื่อของแก๊งด้วย ถ้าเช็คดูชื่อสมาชิกและเช็คชื่อผู้จองห้องพักในทุกโรงแรมที่เมืองนี้แล้วก็ พวกมันก็คงจะแกะรอยมาถึงห้องนี้ได้ไม่ยากเลยนะ
ฮันเตอร์มืออาชีพเหรอและไอ้พวกนี้มันอะไรกันอ่ะ
งั้นถ้าพวกมันเข้าไปดูในเว็บไซต์นี้แล้วก็
แบบนี้เราแย่แน่ต้องรีบพาบอสย้ายไปอยู่ห้องอื่นโดยด่วนเลย
ห้องอื่นเหรอ ในโรงแรมเดียวกันเนี่ยนะ
ก็ยังเร็วกว่าย้ายไปอยู่โรงแรมอื่นนั่นนะ แต่ว่าห้ามใช้ชื่อปลอมนะ ใช้ชื่อเซนริสหรือว่าชื่อของบันโจก็แล้วกัน ส่วนห้องนี้ไม่ต้องเช็คเอาท์ออกหรอกนะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ห้ามบอสและทุกคนออกจากห้องนั้นเป็นอันขาดเลย
คุราปิก้าแล้วนายล่ะ
ฉันจะอยู่ที่นี่เอง
เสียงหัวใจช่างเงียบสงบจริงๆทั้งที่กำลังโดนเจ้าปีศาจร้ายไล่ล่าอยู่แท้ๆ เสียงหัวใจเต้นของนายช่างเงียบสงบเหมือนทะเลยามไร้คลื่น
เดี๋ยวเวลาทำงานไปก็ได้ละ
แต่ว่า
พอย้ายห้องเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นไพ่กันต่อนะ
เล่นอีกแล้วหนุย นักการพนันตัวยงจริงๆ ไม่ชอบก็ชวนเล่น
ฉันน่ะไม่เป็นไรหรอก ฉันรู้พละกำลังของมันดีนะ ฉันไม่ยอมตายโดยสูญเปล่าแน่ฉันฝากบอสด้วย
นั่นสินะ นายยังตายไม่ได้หรอก ฉันเชื่อใจนาย
เอาละที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็คือเพชรมูลค่าร่วม3 ล้านเงินที่เหลือมา2,400,000เจนนี่แล้วก็เงินที่งัดข้อมาได้2,750,000เจนนี่รวมทั้งหมดก็รวมๆ8 ล้านยังไงก็ต้องใช้เงินนี่เดิมพันเพื่อให้ได้เงินเพิ่มขึ้นมาเกิน 9,000 ล้านให้ได้แต่ถ้าใช้วิธีตรงไปตรงมาคงไม่มีหวังแน่นอนนะเพราะฉะนั้นจะเล่นอะไรก็ต้องมีโกงและโกงน้อยหน่อย
แล้วงัดข้อมันตรงไปตรงมางั้นเหรอ
นั่นสิ
นี่แหละฉันมีแผนเด็ดเตรียมเอาไว้แล้วล่ะ
เอ๊ะ ฮะ
เอาละจะเปิดประมูลเพชรมูลค่าร่วม3 ล้านตามเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขก็คือแข่งงัดข้อถ้าเอาชนะเด็กคนนี้ได้เพชรจะเป็นของคุณทันทีเอาละรีบๆมาประลองกันได้เลยนะครับ
นี่
อะไรเล่า
ไหนบอกมีแผนเด็ดๆแล้วไงไม่เห็นจะแตกต่างจากเมื่อวานเลย
งั้นเหรอ
ก็ใช่อะดิเมื่อวานก็พอจะไปได้สวยอยู่แล้วแต่ตอนช่วงหลังไม่มีใครยอมมาประลองเลย
วันนี้ก็เหมือนกันน่ะ
เด็กคนนั้นไงเมื่อวานเอาชนะมาตั้ง500คนรวดนั่นเนี่ย
เห็นเขาว่ามีคนแขนหักมาตั้ง20 กว่าคนน่ะ
มันร้ายขนาดนั้นเชียวเหรอ
ว่ามันเป็นมนุษย์วานอนที่โตมากับกอริลล่านะ
นั่นน่ะสิ
กินเอานะ
แบบนี้คงไม่มีใครยอมมาท้าประลองกับฉันหรอก
ไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันก็ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
ฮะ
ใช้การงัดข้อเป็นเหยื่อล่อเพื่อจะตกปลาตัวใหญ่ไงเล่า
ถอยไปถอยไปบิ๊กเอง
เหยื่อมาแล้ว
แล้วจะงัดกันยังไงเนี่ยบอกมาสิ
ก่อนเปลี่ยนตัวกันฉันของงัดแทนเอง
ฮะ
นี่พี่ชาย แบบนี้มันยังไงกันน่ะมันผิดเงื่อนไขไม่ใช่เหรอฮะ
รู้แล้วล่ะนะ เงิน5 ล้านบวกเพชร คงไม่มีปัญหาสินะ ถ้าว่าเอาชนะฉันได้ก็เอาเพชรไปเลย แบบนี้สนไหม
<laughs> สน หมู สบาย
Ready go
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีใครอยากประลองอีกไหม
ว่า
วันนี้ธุรกิจไม่ค่อยดีเลยฮะแบบนี้ปิดร้านซะเลยดีกว่าละมั้งชักเบื่อแล้ว
แหมแข็งแรงดีจริงๆนะพี่ชายฉันชักจะชอบแล้วอะสิ
สองคนข้างหลังนั่นน่ะยิ่งแข็งแรงกว่าฉันซะอีก
อ๋อเหรอ นี่ วันนี้ถ้าว่างๆเราๆ5 โมงก็แวะไปเที่ยวสินะ
ปลาใหญ่ติดเบ็ดแล้วแต่จะตัวใหญ่ไหมนะ
บอกก็ได้ถ้าบอกแล้วอย่าฆ่าฉันเลยนะไอ้คนที่มันจับนายมาไม่ใช่สมาชิกแก๊งแต่เป็นบอดี้การ์ดลูกสาวเจ้านายอ่ะ
อืม ลูกสาวเหรอ
ใช่แต่เป็นเด็กโรคจิตชอบสะสมอวัยวะของมนุษย์อย่างลูกตาหรือไส้พุงอ่ะ แต่ทำนายได้แม่นเหมือนกับตาเห็นเลยนะมีลูกค้าเยอะแยะในกลุ่มมาเฟียเขาว่ากลุ่มผู้เฒ่าในสมาคมจะเป็นลูกค้าขาประจำด้วยนะ
งั้นเหรอ
รู้สึกว่าที่เจ้านายฉันรอดมาได้ก็เพราะคำทำนายของลูกสาวเนี่ยนะนี่อยากรู้อะไรฉันก็บอกไปหมดแล้วนะไว้ชีวิตฉันด้วยเถอะขอร้องล่ะนะ
หัวหน้าพูดถูกจริงๆซะด้วย ในกลุ่มพวกเรา ไม่มีหนอนบนไส้หรอก
การประมูลใต้ดินเหรอ
ที่ที่พวกมาเฟียซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันยังไง
ที่จัดแข่งงัดข้อก็เพื่อโปรโมชั่นงั้นสิ
เราจะตกปลาใหญ่ก็ต้องมีปลาเล็กมาล่อซะก่อน อย่างน้อยๆก็คงจะได้สัก300-400 ล้านนั่นแหละ
อ๋อ ลีโอลีโอรู้สึกนายจะคุ้นเคยเรื่องแบบนี้ดีนะ
นายเรียนหมอมาจริงเหรอ
ช่างฉันเถอะหน้า
โอ้โหจิตสังหารเพียบเลย
คุณวิเชียรมาแล้ว ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับจากนี้ไป เราจะเริ่มเปิดประมูลกันเลยนะครับเงื่อนไขสำหรับการประมูลในวันนี้ ก็คือการเล่นซ่อนหานะครับทุกท่าน หวังว่าคงเข้าใจกติกานะครับ
เล่นซ่อนหาเหรอ
Thank you
อ๋อขอบคุณครับ
เอาละครับทุกท่านดูรูปบนใบปลิวที่แจกไปนะครับทั้ง7คนที่อยู่ในใบปลิวนั้นก็คือเป้าหมายในครั้งนี้นะครับ
นี่มันอะไรกัน
เด็กคนนี้
นี่แหละใช่เลย
คนที่มางัดข้อกับฉันนี่นะ
เงื่อนไขก็คือจับเป้าหมายมาส่งมอบให้เราให้ได้เราจะจ่ายให้ 2,000 ล้านเจนี่ต่อหนึ่งเป้าหมายเป็นข้อแลกเปลี่ยนในการประมูล
โอ้
คนละ 2,000 ล้านเหรอ
อ๋อถ้าเกิดจับได้7คนทั้งหมดก็ 12,000 ล้านอ่ะ
14,000 ล้านต่างหากเล่า
อ๋อเหรอ
จะจับเป้าหมายเป็นแบบเป็นหรือตายก็ได้และแน่นอนว่าวิธีจับก็สุดแล้วแต่ตัวท่านเองนะครับทันทีที่จับได้กรุณาแจ้งที่อยู่ตามเบอร์ข้างล่างนะเว็บไซต์ไม่มีแต่ว่าผู้ที่จะเข้าร่วมจะต้องจ่ายคนละ5 ล้านเจนี่ผู้ที่ไม่สนใจจะเข้าร่วมก่อนกลับกรุณาคืนรูปให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
คนละ 2,000 ล้าน รีบเอารูปไปแจกให้ทั่วเลย
รีบรวบรวมข้อมูลในเน็ตมาบอกสารแล้วด้วยว่ามีรางวัลให้อย่างงาม
เอายังไงดี
โถเอ้ยยังจะถามได้พวกเราก็เข้าร่วมด้วยสิ จับคนพวกนี้ให้ได้ไปเอาเงินรางวัลไง
แต่มันจะดีเหรอ
เป็นไรไปเหรอขนาดคิดว่ายังกลัวเลยเหรอเนี่ย นี่เรามาถึงนี่แล้วนะจะถอยหลังกลับไม่ได้แล้ว
กะแล้วต้องพูดแบบนี้
โอเค ไหนๆก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วเราต้องคว้าเงิน 5,000 ล้านเจนี่ให้ได้
นี่ พวกนายสองคนเป็นอะไรไปอ่ะ รีบๆออกไปตามหาพวกเขากันเถอะนะ
เดี๋ยวก่อนนะก่อนนายไม่คิดว่าการประมูลเมื่อกี้มันแปลกเหรอฮะ
เอ๊ะ แปลกตรงไหนเหรอ
นายนี่ไม่เข้าใจอะไรเลยอ่ะ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ฮะ
อืม เฮ้ย ฟังนะ การประมูลก็คือการแลกซื้อสิ่งของไม่ใช่เหรอแต่สินค้าเป็นเงินรางวัลนายว่าไม่แปลกอย่างนั้นเหรอ
โอ้จริงสินะนั่นมันก็จริง
อีกอย่างสถานที่ประมูลทำไมต้องมีเวทีด้วยอ่ะ ที่จริงแล้วเขาวางแผนเอาไว้ว่าจะใช้เวทีนั้นจัดการประมูลแบบที่พวกเราจัดมากกว่าละมั้งฮะ
อย่างนั้นเหรอ
แต่ทว่าเกิดเปลี่ยนแผนกระทันหัน เพราะจำเป็นต้องหาตัวเจ้าพวกนั้นโดยด่วน
แต่ว่าขนาดพวกมาเฟียยังหมดปัญญา ถึงจะทำเป็นอ้างว่าเป็นการประมูลก็เถอะนะแต่ที่จริงแล้วก็คือการล่าค่าหัวดีๆนี่เองอะ พวกนั้นนะไม่ว่าต้องเสียเวลาหรือว่าเสียเงินเท่าไหร่ก็ต้องจับไอ้พวกนั้นให้ได้ไง
ทำไมอะ
ฉันไม่รู้ขนาดนั้นหรอกน่า
แต่ว่าที่ฉันสันนิษฐานนะ ที่พวกมาเฟียต้องลงทุนมากถึงขนาดนี้ และที่การประมูลเมื่อกี้ไม่สามารถจัดขึ้นตามหมายกำหนดการได้นี่ จากเหตุผลทั้งสองอย่าง สามารถสรุปได้อย่างเดียวว่า สินค้าประมูลใต้ดินรอบนี้โดนพวกนี้ขโมยไป
กล้าปล้นสมบัติพวกมาเฟียเหรอพวกเนี้ยสติไม่ดีแน่ๆเลย
แต่ว่าสำหรับไอ้คนพวกนี้น่ะ เราพอจะรู้จักพวกมัน
อ๋อ กองโจร เงามายา
ถูกต้องแล้ว
คนพวกนั้นก็คือ จอมโจรเงามายา
ค่าหัวคนละ2,000 ล้านอ่ะไม่ธรรมดาอยู่แล้วแหละ
ก่อน รีบโทรไปบอกคุราปิก้าสิ เขาอาจจะรู้เบาะแสอะไรบ้างก็ได้นะ
นั่นน่ะสินะ
อยู่คนเดียวเหรอ น่ายกย่องจริงๆ อยากจะตายที่ไหนฉันจะฆ่าแกในที่ที่แกชอบ
ฉันไม่อยากรบกวนคนอื่นนะไปทุ่งโล่งๆกันดีกว่า เสียงร้องของแกน่ะหนวกหูชาวบ้านเขา ฉันก็ถามอะไรสักอย่าง แกจำเนตรสีเพลิงได้หรือเปล่าล่ะ ติดตามชม Hunter x Hunter ในตอนต่อไปรับรองตื่นเต้นสนุกสนานเหมือนเดิม
この街では見えない星の方が多いんだ。でも見える星だって何かに照らされてるだけさ。でも俺は一人でだって輝いてみせるぜ。たとえ太陽がなくなっても僕が笑ってあげるよ。どんなに綺麗に派手に輝けたとしても誰かに照らされるなんて嫌だから、それなら少しでも。